แล้วหนูๆวันนี้เจ๊กับเจ้าตื่นจะพาไปดูเกม Pokemon Unite จึงบอกเลยว่าโคตรใช้ไรเพราะว่าเจ๊จะได้รับบทเป็นเจ้า Pikachu หรือก็คือเจ้าโปเกมอนน้อยสายฟ้าสีเหลืองอ่อยตัวนี้ แน่นอนว่าพอเริ่มเกมมาเราก็ต้องไปฟาร์มก่อน ด้วยการไปไล่ตี monster ต่างๆใน map โดยเมื่อเราตีตายตัวหนึ่งก็จะได้โปเกบอลมาเก็บเอาไว้ในกระเป๋า จากนั้นเราจะค่อยเอาโปเกบอลนั้นเข้าไปชูใส่วงของฝั่งตรงข้าม แต่แน่นอนว่าฝั่งตรงข้ามเองก็ต้องพยายามขัดขวาง จนเจก็ต้องรีบวิ่งหนีกลับเข้ามาที่ป้อมตัวเอง หลังจากตั้งหลักได้เจก็เลยกลับไปฟาร์มต่อ ใครจะไปคิดว่าจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามจะเข้ามาเปิดไฟด้วยแถมเจ๊ยังโคตรสวยที่ฝั่งตรงข้ามสามารถ last monster จนได้โปเกบอลไปครอบครองแทนได้ โอ้โห ทีนี้เจ๊ก็หมั่นไส้ที่มัน last ของเจ๊ไป เจ๊ก็เลยกะจะเข้าไปบวกหนึ่งใส่มันกลายเป็นว่านางไม่ได้มาคนเดียวแต่มีพวกมาด้วย และด้วยความที่เราเป็นพี่ที่ดีเราก็เลยต้องรีบวิ่งผ่าศัตรูมาหาน้อง ก่อนที่เราทั้งสองจะคิดไปอย่างพร้อมเพรียงกัน อย่างดีที่ตอนเล่นอยู่นั้นเจ๊ไม่ได้นั่งอยู่ใกล้ไอ้ตื่นไม่งั้นเราโดนตีนมันแน่เอาล่ะทีนี้พอเกิดมาใหม่เจ๊ก็กะจะไป shoot โปเกบอลใส่ฝั่งตรงข้าม แต่ระหว่างทางนั้นเห็นโปเกมอนฝั่งศัตรูหลงทางอยู่คนเดียวจึงเข้าไปเปรี้ยวใส่จนอีกฝ่ายขิดไปในที่สุด จากนั้นเจ๊ก็ตั้งหน้าตั้งตาวิ่งมาที่หลุมของฝั่งตรงข้ามก่อนจะ shoot โปเกบอลที่ตัวเองเก็บเอาไว้ลงไป และนั่นก็คือการได้คะแนนของเกมนี้กล่าวคือถ้าเรา drop โปเกบอลมาแต่เราไม่ได้ไป shoot ลงห่วงฝั่งตรงข้าม แบบนั้นก็จะยังไม่นับว่าเราได้คะแนนอยู่ดี และเมื่อเรา shoot โปเกบอลลงห่วง ถึงจำนวนที่กำหนดไว้ห่วงฝั่งตรงข้ามก็จะแตกลงไป และใช่แล้วจ้ามาเจ๊ทำป้อมล่างของเขาแตกลงได้ เจ๊ก็เลยกะจะขึ้นไปได้ป้อมบนของพวกเขาแต่ว่าดันโดนอีกฝ่ายวิ่งไล่ฆ่านั่นแหละจ้าด้วยความเป็นพี่ที่ดีอีกครั้ง เจ๊จึงพาศัตรูทั้งหลายวิ่งมาหาไอ้ตื่นก่อนจะใช้น้องตัวเองให้ยืนเป็นตัวแทงรับ damage ให้ในขณะที่เจ๊เองปา skill ใส่ฝั่งตรงข้ามแบบรัวๆก่อนจะเป็นฝ่าย last kill ไปในที่สุด แน่นอนว่าพอหมดธุระแล้วเจ๊ก็เลยทิ้งไอ้ตื่นแล้วก็วิ่งหนีไปทางอื่นต่อก่อนที่เจ๊จะลงมารวมกับน้องชายอีกครั้ง เพื่อที่จะช่วยกันตีไอ้หุ่นยนต์สีขาวตัวนี้ให้เทียบกับเกม ROV มันก็คงจะเป็น Abyssal Dragon นั่นแหละจ้า ทีนี้พอ kill มันได้แล้วพวกเราก็เลยวิ่งมาก่อนจะรุมกัน shoot โปเกบอลใส่ห่วงของฝั่งตรงข้ามแบบรัวๆและด้วยความที่อยู่กันเป็นฝูงจึงไม่ต้องกลัวว่าฝั่งตรงข้ามจะเข้ามารุม และแล้วสุดท้ายหลังจากที่มารุมมาตุ้มกันอยู่ตรงวงนี้ว่าเจ๊ก็สามารถ shoot ทำลายห่วงของฝั่งตรงข้ามไปได้อีกหนึ่งว่าแล้วเจ๊จึงโยกขึ้นไปเลนบน แล้วจึงอาศัยจังหวะชุลมุนแอบมารอยดังคะแนนใส่ป้อมของฝั่งตรงข้ามกับไอตื่นกลายเป็นว่ามีแค่ไอตื่นเท่านั้นที่ shoot สำเร็จส่วนเจ๊เองขณะที่กำลังจะ shoot อยู่นั้นดันถูกโปเกมอนฝั่งตรงข้ามเข้ามาขัดขวางแล้วก็คือเขาไม่ได้มาแค่คนเดียวนะจ๊ะแต่มากันเป็นหมู่คณะว่าแล้วเจ๊ก็เลยรีบชิ่งออกมาก่อนจะทิ้งให้เจ้าตื่นมรณะอยู่คนเดียวเปล่าเปลี่ยวเอกากลางดงตีน <laughs> เป็นพี่ที่ดีใช่ไหมล่ะจ๊ะโอเคจ้ะหนูหลังจากนั้นแล้วเจ๊ก็เลยพยายามจะกลับเข้ามาทำคะแนนตรงนี้ต่อ แน่นอนว่าก็ทำได้ยากเพราะฝั่งตรงข้ามเองก็พยายามมาขัดขวางเอาไว้โทโทถึงจะต้านทานอย่างไรว่าห่วงฝั่งตรงข้ามก็พังลงไปด้วยฝีมือของเจ๊อยู่ดี แล้วทีนี้เกมมันใกล้จะจบลงแล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นกลายเป็นว่าพวกเรากลับเข้า team fight แล้วก็ตีกันไปแบบรัวๆแม้ผลจะออกมาเป็นว่าทีมพวกเราสามารถเก็บฝั่งตรงข้ามได้เยอะ แต่ปัญหาคือเกมนี้นั้นผู้ชนะไม่ได้วัดกันที่ยอด kill แต่ดูที่คะแนนของโปเกบอลที่ shoot ลงห่วงต่างหากเมื่อเกมจบลงผลคะแนนก็โชว์ให้เห็นว่าทั้งสองทีมนั้นมีคะแนนที่สูสี ก่อนที่จะกลายเป็นว่าของว่าเจ๊เป็นฝ่ายเฉือนชนะไปด้วย1คะแนนเท่านั้นโอ้ยหนูบอกเลยว่านาทีนั้นเจ๊เชื่อว่าฝั่งตรงข้ามต้องกำหมัดแน่ๆแล้วว่าแต่ไอ้1คะแนนที่เฉือนเอาชนะไปได้เนี่ยมันมาจากไหนกันวะด้วยความสงสัยนั้นเจ๊จึงกลับไปดูแมตช์ย้อนหลังก่อนจะพบว่า1คะแนนสุดท้ายที่ได้มานั้นเกิดจากขณะที่เรากำลังตะลุมบอลกันอยู่ไอ้ตื่นกับแยกไปทำคะแนนอยู่คนเดียวแล้วด้วยการตัดสินใจสุดเฟี้ยวนั้นก็ทำให้ทีมของเจ๊เฉือนเอาชนะมาได้1คะแนนด้วยประการฉะนี้ ดังนั้นชัยชนะในครั้งนี้ก็ขอยกเครดิตให้กับเจ้าตื่นก็แล้วกันนะเธอ